AMARIN TVI.
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรมาแล้วนะคะ อยู่กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรในชั่วโมงเร่งด่วนเย็นวันศุกร์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมเลี่ยงเส้นทางที่ถนนรามคำแหงค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นจะมีพิธีซ้อมใหญ่รับปริญญานะคะ ซึ่งก็อาจจะรถติดทีเดียวนะคะ แล้วก็จะไปรับจริงกันต้นเดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ต้องซ้อมแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศจริงๆกันเลยนะคะ การจราจรสดๆค่ะ ที่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครอย่างแยกอ่อนนุชคึกคักแค่ไหนอย่างไรติดตามได้กับกูรูภาคสนามของเรา คุณเมธินาถอ่องสุวรรณค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ
คุณผู้ชมคะกูรูจราจรกับเมธินาถเย็นนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาสำรวจสภาพการจราจรบริเวณแยกอ่อนนุชเขตพระโขนงค่ะซึ่งสภาพการจราจรโดยรวมขณะนี้นะคะบริเวณฝั่งขาเข้าของถนนสุขุมวิทค่ะบางนามุ่งหน้าแยกอ่อนนุชนะคะการจราจรยังคงทำความเร็วได้ค่ะรถคล่องตัวค่ะ แต่จากปัญหาของขาเข้านะคะก็ยังมีสาเหตุของรถชะลอตัวเช่นเดียวกันค่ะเนื่องมาจากคุณผู้ชมที่ต้องการเข้าสู่ถนนอ่อนนุชนะคะจะต้องยูเทิร์นใต้สะพานเท่านั้นค่ะทำให้บริเวณช่องทางด้านซ้ายนะคะรถจะต้องชะลอตัวเพื่อเข้าสู่ เส้นทางยูเทิร์นค่ะ เมื่อคุณผู้ชมยูเทิร์นใต้สะพานแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ฝั่งขาออกของถนนสุขุมวิทค่ะซึ่งสภาพการจราจรตอนนี้นะคะปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หนาแน่นกว่าค่ะเนื่องจากเส้นทางนี้คุณผู้ชมส่วนใหญ่จะใช้เป็นเส้นทางกลับบ้านค่ะ คุณผู้ชมที่ต้องการเข้าสู่ถนนอ่อนนุชนะคะสามารถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้เลยค่ะซึ่งเส้นถนนอ่อนนุชนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าเข้าสู่แยกอ่อนนุชศรีนครินทร์และลาดกระบังได้ค่ะแต่อาจจะมีรถชะลอตัวเป็นช่วงๆนะคะเนื่องจากมีตลาดสดและห้างสรรพสินค้าเปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะมีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากนั่นเองค่ะ และนี่คือสภาพการจราจรแบบสดๆนะคะบริเวณแยกอ่อนนุชเขตพระโขนงค่ะซึ่งสภาพการจราจรจะยังคงหนาแน่นแบบนี้ไปจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มค่ะและจะคลายตัวค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณปิยฉัตรเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเมธินาถคะจุดนี้ก็ติดเป็นประจำเลยนะคะ ใช้บ่อยเหมือนกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะคะ จะมาดู ห้า อันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันศุกร์นี้นะคะ มีที่ไหนติด top ไฟว์ กันบ้าง เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ มาช็อปกันให้เพลินสุดๆ กับสินค้าเพื่อแม่และลูกน้อยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานเดียวที่ครบทุกสิ่งจุใจกว่า สามร้อย บูธ สนุกกับการแข่งคลานดุกดิกเดินต่อแตะ ประกวดแม่ท้อง ประกวดหนูน้อยขึ้นปก Real Parenting แฟชั่นโชว์นายแบบนางแบบวัยน่ารัก อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม อมรินทร์ครีเอท
ห้าอันดับเส้นทางวิกฤตประจำวันศุกร์นี้นะคะอันดับห้าได้แก่ถนนพระรามสี่นะคะจากแยก สามย่านมุ่งหน้าไปศาลาแดงนะคะต่อเนื่องแยกวิทยุนี่รถมากเคลื่อนตัวช้าค่ะติดสะสมจากแยกคลองเตยเลยอันดับสี่ถนนราชวิถีขาออกนะคะจากแยกสังฮีรถติดขัดนะคะก็สะสมมาจากแยกบางพลัดค่ะต่อเนื่องอันดับสามนะคะถนนพระรามสี่นะคะจากแยกคลองเตยมุ่งหน้าหัวลำโพงนะคะจุดนี้ก็รถมากเคลื่อนตัวช้าเพราะว่ารถที่ขึ้นสะพานไทยเบลเยียมเนี่ยแล้วก็รอเลี้ยวเข้าถนนสาทรวิทยุหนาแน่นนะคะอันดับสองค่ะเป็นถนนอโศกมนตรีมุ่งหน้าแยกอโศกเพชรนะคะรถติดมากนะคะตั้งแต่ที่พระรามเก้าแล้วนะคะส่วนอันดับหนึ่งถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยค่ะนั่นก็คือแยกราชประสงค์ค่ะถนนราชดำรินั่นเองนะคะจุดนี้รถที่จะมุ่งหน้าไปประตูน้ำนะคะยังติดขัดสลับหยุดนิ่งอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะทีนี้สะสมมาตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วนะคะใครที่จะไปเส้นนั้นเผื่อเวลาแนะนำค่ะให้ผู้ใช้เส้นทางเลี่ยงไปใช้ถนนพระรามหนึ่งนะคะถนนบรรทัดทองไปแยกพญาไทหรือออกไปถนนพระรามหกน่าจะติดน้อยกว่าค่ะ พักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาช่วงท้ายค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
ช่วงนี้นะคะจะเรียนเชิญคุณผู้ชมค่ะเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของเราหน่อยนะคะกูรูจราจรค่ะเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้เลยนะคะว่ารถติดที่ถนนเส้นใดกันบ้างนะคะและจะเลี่ยงเส้นทางไหนเรามีข้อมูลอัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนที่เข้าไปที่แฟนเพจของเราค่ะและนี่คือทั้งหมดของกูรูจราจรนะคะแล้ววันจันทร์พบกันใหม่นะคะ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีดิฉันยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ